รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, everything is going my way. Feels so good, I feel I'm under.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Easy Wednesday นะคะ
ค่ะ
และวันนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาประหยัดสตางค์ด้วยการขึ้นรถเมล์สาธารณะด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็เดือนตุลาคมแล้วค่ะพี่เก๋อีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่แล้ว
ใช่ นะคะสำหรับพี่เก๋อีกสามเดือนที่เหลือเนี่ยพี่ก็จะพยายามใช้จ่ายอย่างประหยัดนะเพื่อที่จะสะสมออมเงินส่วนหนึ่งไว้ซื้อของขวัญให้กับเพื่อนๆ
อ๋อ งั้นอาหลิงก็ต้องประหยัดเงินด้วยดีกว่าค่ะหลิงจะงดนั่งแท็กซี่แล้วก็พวก
ค่ะ อืม
มอเตอร์ไซค์สักระยะหนึ่งค่ะ เพื่อเก็บเงินด้วยค่ะ
ดีมากเนาะหลิงต้องเลิกนั่งแท็กซี่นั่งเป็นคุณนายอย่างนั้นไม่ได้เลยนะคะเราชวนคุณผู้ชมมาประหยัดค่าใช้จ่ายเท่าที่จะทำได้ดีกว่าแล้ววันนี้ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะเราขึ้นรถเมล์สาธารณะเพื่อที่จะเดินทางไปทำธุระแล้วก็ไปหาซื้อข้าวของกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราก็โชคดีเป็นพิเศษเลยค่ะ
อือหือ
เพราะว่าตอนนี้มีรถเมล์ฟรีให้เราขึ้นด้วย
ค่ะ เอออยู่ไหนนะ
งั้น ไปกันดีกว่าค่ะพี่เก๋
อยู่ด้านนู้นค่ะไปแล้วค่ะ
ค่ะ ฮัลโหลแม่ ฮะ ฮะ ใช่รายการอยู่ ค่ะ ทำงานทำงาน รายการรายการโทรทัศน์ ค่ะไม่ ไม่ไม่ ไม่เขาเขาไม่เน้นหน้าตาเขาไม่เน้นหน้าตา เขาไม่หวาเขาว่าให้อ้วนอยู่พันนี้ แล้วแล้ว แล้วฮะ ไม่เหรอให้หนูเราความอ้วนปื้อเราหนุ่ยว่ากินใหญ่ขนาดนี้เปลืองตังตายแล้วค่ะทุนเลยแบบนั้นนั้น ฮะค่ะ เป็นดาราแล้ว ได้ ฮะแม่ว่าปื้อคะค่ะเดี๋ยวไว้เราพบกันในหน่วยกลับบ้านเดือนสิบเดือนสิบ ค่ะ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 สวัสดีค่ะ อะไรคะพี่เก๋
ดาราคะคุยดังมากคุยดังมากเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
เอ้าดังอ่ะอลิงว่าอลิงก็พูดปกตินะคะพี่เก๋คุยกับแม่ค่ะ
พี่นี่มองไปข้างๆนี่ไม่ไหวจะเคลียร์เลยน้องอลิงดูสิ
เอ้าเหรอคะ
คุณผู้ชมคะน้องอลิงพูดดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจากที่เรียกในตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลดความดังลงเลย
อลิงก็ว่าพี่เก๋สะกิดสะกิดจะคุยอะไรกับอลิงอลิงก็คุยโทรศัพท์กับแม่อยู่ค่ะ
ไม่ได้นี่เป็นมารยาทในการใช้รถโดยสารสาธารณะนะเขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะส่งเสียงดังไปรบกวนคนอื่น
อืมอลิงว่าแบบเหมือนรถเปิดอย่างนี้นะคะพี่เก๋เราคุยเสียงมันก็ออกข้างนอกค่ะคนอื่นเขาไม่ได้ยินหรอกค่ะเพราะเสียงรถข้างนอกมันก็ดังเหมือนกัน
ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ยังโอเคนะสนุกสนานไปกับสิ่งที่อาหลิงคุยนะคะแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่สนุกสนานด้วยหนำซ้ำจะรำคาญถือเป็นการรบกวนและจะฝากคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งเนาะอาหลิงเคยเห็นไหมเวลาที่คนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนอย่างเงี้ยเขาขึ้นลงรถแล้วชอบคุยโทรศัพท์
โอ้ลิงเห็นบ่อยเลยค่ะเพราะว่าเพราะบางทีอลิงขึ้นรถเมล์นะคะอลิงจะเดินลงตามเขาว่าอลิงก็จะติดอยู่ระหว่างทางลงอะค่ะเพราะว่าเขาคุยโทรศัพท์อยู่ไม่มีสมาธิที่จะเดินลงหรือว่าเดินขึ้นรถเมล์อะค่ะ
ขึ้นลงรถอ่ะ ใช่แล้วตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุได้ และอย่างเงี้ยเราจะไปโทษใครไม่ได้เลยเพราะว่าเราเราไม่ได้รับผิดชอบกับตัวเองไงแล้วมันอาจจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะ น้องอหลิงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
งั้นอลิงต้องปรับปรุงเสียงตัวเองแล้วล่ะค่ะพี่เก๋กับอีกอย่างหนึ่งที่อลิงเคยเห็นนะคะ
อือหือ
เสาในรถบนรถเมล์มันจะมีเสาอยู่ใช่ปะคะ
ค่ะ
มีคนชอบยืนพิงเสา เวลารถเมล์แน่นๆเนี่ยค่ะเราจะไปจับเนี่ยก็จับไม่ได้เพราะเขายืนพิงหมดเลย
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจที่ควรจะต้องแบ่งปันให้แก่กัน แล้วคุณผู้ชมคะเวลาที่เราขึ้นรถเมล์มาเนี่ยจะเห็นทันทีเลยป้ายเนี่ย โปรดเอื้อเฟื้อแก่เด็กสตรีและคนชราพี่เก๋เห็นมั้งแต่พี่เก๋เป็นเด็กๆขึ้นรถเมล์เลยนะที่นั่งสำรองสำหรับผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงว่าห้ามสูบบุหรี่บนรถประจำทางเขาฝ่าฝืนปรับ ห้าพัน บาท
อ๋อมีหน้าล่ะเพราะว่าอลิงเดินขึ้นรถเมล์นะคะบางทีมีผู้ชายลุกให้นั่งค่ะอลิงก็โอ้ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีจังเลย
นี่แหละ อืม อ๋อก็ดีสิ
อลิงก็เลยเหลือบไปเห็นป้ายค่ะ
ค่ะ
ที่ของสตรีมีครรภ์ค่ะพี่เก๋
<laughs>
อลิงก็เลยอ๋อมีหน้าเลยเลยลุกให้ฉันนั่งแม้แต่ก็ถือว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจนะคะพี่เก๋
ใช่แล้วนะคะก็คือถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เราจะแบ่งปันกันได้เพราะว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยบางทีมันร้อนนะยืนรอรถเมล์ร้อนๆขึ้นมาบนรถก็ร้อนอีกแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบ่งปันน้ำใจให้กับเราหรือว่าเรามีโอกาสที่จะแบ่งปันน้ำใจให้กับใครเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมไม่ควรมองข้ามนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็ยังจะมีข้อแนะนำอื่นๆอีกนะเป็นข้อคิดที่คุณผู้ชมอย่าลืมเวลาที่ต้องใช้บริการรถสาธารณะนะคะจะเป็นอะไรอีกเราไปติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ เครื่องปรุงรสไอเชฟ ถั่วมันลีมงตราเจดีคู่
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, every
อ๋อวันนี้ขึ้นขึ้นลงลงรถนะพี่เก๋เนาะ
ใช่แต่ฟรีก็โอเคอ่ะ
เหนื่อย Hello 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 I'm fine I'm fine thank you and you Shuttle bus อ๋อ you you นะ you อ่ะ go airport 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 เป็น airport
น้องหลิง
ฟิว airport ค่ะพี่เก๋เขาถามหา shuttle bus นะคะพี่เก๋
หรอโห
ที่สนามบินนะคะ
แย่เลยอะคุณผู้ชมคะน้องน้องหลิงอะพูดภาษาอังกฤษเสียงดังลั่นเลยแล้วพูดไม่ถูกด้วย
อ้าวอย่างนี้ไม่ถูกอะคะพี่เก๋ก็เขาถามว่า shuttle bus เนี่ยคะก็หลิงเห็นที่สนามบินมีตั้งเยอะตั้งแยะ
อ๋อแต่ โอเคแล้วใช่ไหม going to the airport อืม
airport shuttle bus มีที่นั่น have shuttle bus airport have shuttle bus
อ๋อ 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 เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะทั้งเก๋ทั้งอาหลิงโอ้โหชักจะหูกันใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของการสนทนาภาษาอังกฤษหรือว่าการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยไปถามคนนี้ดีกว่า
ใช่ shuttle bus ค่ะ อ๋ออาจารย์วัชระวันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวไปเจอกับดรวัชระวันด้วยกันค่ะ Say goodbye Say goodbye
Bye bye see you tomorrow bye bye เขาคงไปถูกกันนะพี่เก๋เนาะ
Bye bye น่าจะถูกน่าจะถูก
ได้ได้ได้
มาถึงช่วงเวลาที่เราจะมาไขปัญหาคาใจกันค่ะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ ดรวัชรวรรณฤทธิรงค์ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเก๋ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเจอกันอีกแล้วอาทิตย์นี้
ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ขออนุญาตได้ไหมเป็นปัญหาของคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ได้เลยค่ะนะคะวันนี้ปัญหาคือ
นะคะ ค่ะ ปัญหาบ้านๆเลยของพวกเราที่ขึ้นรถเมล์กันอยู่ทุกๆวันอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูว่าขยายพ่วงไปเลยนะคะ
ค่ะ
หมวดที่เราจะพูดวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ transportation
อ่า
transportation แปลว่าอะไรคะ
คือการขนส่ง
การขนส่งระบบสื่อสารมวลชนทั้งหลายนะคะตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วก็ถนัดรถเมล์
อืมค่ะ อืม รถเมล์ใช่นะคะ
ที่ว่ากันเนี่ยนะคะ เพราะนั้นเรียกกันได้ไหมภาษาอังกฤษเรียกเมย์ได้ไหมเมย์ไม่ใช่แต่เรียกว่าอะไรนะ basic มากเลย
บัสค่ะบัสเท่านั้นเอง
bus นะคะ bus ทีนี้มันก็จะมีคำว่า shuttle bus เคยได้ยินไหม
อ๋อ shuttle bus เห็นที่สนามเห็นแถวแถวสนามบิน
จะยาวหน่อย น่านะคะ shuttle bus มันก็เหมือนกับพอจะนึกออกไหมเหมือนปออ่ะคล้ายๆปอเขานิยมจะเรียก
อืม อ๋อ
bus ประเภทนั้น
ไม่ใช่บัสเฉพาะที่เราเห็นสนามบินเหรอคะอาจารย์
มัน ไม่ก็อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้แต่คำว่าลักษณะของ
อ๋อ
shuttle bus คือเป็นลักษณะของปิดรถรถปิดที่เหมือนรถปอปรับอากาศปอก็คือรถปรับอากาศนะคะจะเรียก
อ๋อ ค่ะ
shuttle bus ในลักษณะอย่างนั้น
แล้วแล้วรถแบบธรรมชาติอย่างนี้เราเรียกว่าอะไรอะคะ
นะคะ bus ธรรมดา
อ๋อ บัส
แต่ถ้า shuttle bus คือจะต้องมีระบบปิดคือปิดทุกด้าน
อืมมันจะหรูขึ้นมาหน่อยอย่างนั้นอ๋อ
นะคะ คือจะดูหรูอะเดี๋ยวดูคำก็รู้แล้วเห็นไหมคะอันนี้คือคือข้อแตกต่างเพราะฉะนั้นรถที่นิยมใช้ในสนามบินที่บอกว่าเป็น
ค่ะ
shuttle bus บางทีจะเป็น internal transportation นะคะ ใช้เพื่อวัตถุประสงค์คือขนส่งภายใน
อืม ขนส่งภายในเอ่อสนามบินค่ะ
ภายในสนามบินนะคะ internal แปลว่าภายในแต่ถ้า external แปลว่า
ภายใน ภายนอกอืมอืม
ภายนอกนะคะ วันนี้ transportation เอาประมาณแบบนี้ก่อน โอ้แต่แถมให้สักคำหนึ่งดีไหมนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจุดจอดรถแท็กซี่เอ่ยนะคะ
ค่ะ รถรถบัสที่วิ่งอยู่ตาม
รถบัสที่วิ่ง บางทีเราจะขึ้นป้ายรถเมล์ป้ายจอดรถแท็กซี่เหล่านี้เราเรียกว่าอะไรคุณเก๋
ค่ะ อือหือ
bus อะไร
bus stop
เออ bus stop รู้ไหมว่าการถอด character ของ bus stop คืออะไรป้ายรถเมล์คือ
ก็คือจุดจอด
จุดจอดจุดจอดคือ
อือหือ ก็คือ stop
เออจอดก็คือหยุดใช่ไหมเราจึงได้คำว่า
อือหือ อืม
stop ออกมา เพราะฉะนั้นจุดจอดรถประจำทางก็คือ bus stop จุดจอดรถแท็กซี่ก็คือ
bus taxi stop เหรอ
taxi stop แต่
ได้เหรอคะ
ใช้ได้ค่ะคำนี้นะคะ
อืม
ถ้านึกไม่ออกก็เป็นที่เข้าใจนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งจะใช้คำว่า taxi stand
Taxi stand นะ
taxi stand แปลว่าป้ายจอดรถแท็กซี่นะคะ
อืมแท็กค่ะ
อันนี้พยายามอธิบายว่าเราดึงไฮไลท์ออกมาได้ยังไง คุณเกทบทวนหลักการ
อืม ค่ะ
ดี ไอ วาย Mind Map นิดนึงค่ะ
เอาละค่ะ หลักการก็มีอยู่ไม่ยากแล้วก็ฝึกได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลักการก็คือว่าเราต้องสะสมคำศัพท์ให้ได้มากๆนะคะ เรียนรู้คำศัพท์เยอะๆ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามค่ะ ในการเรียน ดี ไอ วาย Mind Map นั้นคุณยังต้องประกอบประโยคให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์
เหมือนเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ ข้อที่สามก็คือความหลากหลายของคำศัพท์นะคะอย่างที่วันนี้อาจารย์ก็อธิบายให้ฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และข้อที่สี่ก็คือการฝึกทำแมปค่ะ ใครฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วฝึกอย่างถูกวิธีเชื่อว่านึกได้อย่างปัจจุบันทันด่วนนะคะเดี๋ยวให้โทรศัพท์มาสอบถามถ้าหากว่าใครมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ นะคะใครที่อยากฝึกกับครูนะคะ
ค่ะ
โทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือ ศูนย์ สอง นะคะ ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด ถึง แปด ค่ะ ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ได้ทุกเบอร์เลยค่ะ และถ้ามีโอกาสเนี่ยคงมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาให้ครูได้ฝึกกันนะคะ
และสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday,
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์
everything is going my way.
ไร่ทิพย์
Feels so good, feel I'm understood.
Healthy Made
Now we're heading Monday, Tuesday, Wednesday, Friday.
โอ้โหคุณเก๋อันหนักจังเลยค่ะ ยืนก็มาตั้งนานแล้วก็
โอ้ย
งนเงงนเง
นี่ วันนี้นั่งรถเมล์ฟรีอะนะ ก็ต้องทนหน่อย
โอ้แต่แบบหนักมากเลยนะคะค่ะ เก๋
แล้วแบบว่าคุณผู้ชมคะพี่ผู้ชายคนนู้นก็หลับซะด้วยอะค่ะ
แล้วอย่างนี้ผู้หญิงบอบบางอย่างเราสองคนก็ต้องยืนต่อไปเหรอคะ
บังเอิญว่ากระเป๋าใบนี้มันเป็นของอาหลิงเพราะฉะนั้นอาหลิงก็ต้องถือไปแต่ว่าวันนี้น่าดีใจเพราะว่าเราใช้บริการรถเมล์ฟรีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยไม่เสียสตางค์มันก็ต้องมีมีได้บ้างเสียบ้าง
อ๋อคือหมายถึงว่าได้อย่างเสียอย่างว่างั้น
ใช่แล้วนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะเวลาที่คุณผู้ชมขึ้นรถเมล์โดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะคะเขาจะมีป้ายบอกไว้อย่างชัดเจนว่าเนี่ยที่นั่งสำรองสำหรับคนพิการแล้วก็มีที่นั่งสำรองสำหรับสตรีมีครรภ์นะคะเพราะว่าไม่ง่วงหรือเพลียเกินไปอย่าลืมเอื้อเฟื้อด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีที่นั่งของพระสงฆ์ด้วยค่ะพี่เก๋
จริงไหมคะ ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นก็เวลาที่ขึ้นรถเมล์มันก็มักจะมีเหตุการณ์แบบนี้แหละ
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรนี้ขึ้นมาได้
อืม
เวลาเรานั่งรถเมล์นะคะพี่เก๋ลมมันก็จะตีโดนเราฝุ่นก็เยอะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ผิวพรรณเราอาจจะทำให้แห้งเสียได้สมมติว่าเราไปอาบน้ำฟอกสบู่แรงๆมันจะทำให้ผิวเราเสีย
อ๋อ แสงแดดเนี่ยมันส่องถึงเราทุกที่แม้แต่เราอยู่ข้างในสำนักงาน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะพี่เก๋สมุนไพรปัญจสีค่ะเขามีสบู่สามชนิดมานำเสนอเรา
อืม อืม อ๋อทำจากสมุนไพรไทยใช่ไหม
แน่นอนค่ะพี่เก๋
โอเคค่ะไปติดตามกันดูนะคะและหวังว่าน้องอลิงคงไม่ต้องยืนแบกอย่างนี้ไปตลอดสายค่ะ
มันก็ยืน
ค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับดิฉันสุภัตราประคองวงค่ะดิฉันนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ทางด้านผิวพรรณ และความงามมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้ดิฉันนำเสนอเรื่องราวของสบู่ ทั้งสามชนิดนะคะตัวแรกเลยนะคะก็คือสบู่สำหรับคนผิวมันบ้านเรามีอากาศร้อนชื้นเราจะต้องชำระล้างตั้งแต่หน้าตาไปจนถึงผิวพรรณนั้นให้สะอาดหมดจดเป็นคนผิวมันเนี่ย สิวก็จะเกิดขึ้นง่ายนะคะฉะนั้นต้องแก้ไข อย่าใช้สบู่ที่แรงเกินไป จนกระทั่งไปลดความมันบนใบหน้าทำให้หน้านั้นแห้งกร้านค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสบู่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งมีประโยชน์สำหรับผิวค่ะ ตัวนี้สีเข้มขึ้นเราจะทำจากน้ำผึ้ง อีกตัวหนึ่งก็คือจากนมสดนะคะ ผสมผสานกัน พื้นฐานก็จะขาด ทั้งไพลทั้งขมิ้นแล้วก็ตัวนี้ค่ะจมูกข้าวเนี่ยไม่ได้เลยส่วนตัวท็อปเนี่ยนะคะพื้นฐานจะคล้ายกันหมดแต่ส่วนหนึ่งที่ผสมผสานราคาจะสูงขึ้นมาแน่นอนค่ะมาจากโลหะทองคำแท้บริสุทธิ์ซึ่งมีสรรพคุณนะคะทำให้เลือดลมไหลเวียนดี ผิวพรรณผุดผ่อง จึงได้สบู่ที่ดี ต่อผิวเป็นอาหารผิวนอกเหนือการชำระล้างผิวให้สะอาดมาถึงช่วงตอบจดหมายจากผู้ชมทางบ้านนะคะส่งตรงมาที่เราสิคะที่ตู้ปนสองสองปนบางขุนนนท์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สามนะคะท่านนี้จากคุณประนอมน้อยโพนะคะอยู่โพทะเลพิจิตรค่ะ มีปัญหา คือเวลาอาบน้ำไม่ว่าจะเป็นสบู่ก้อนหรือครีมอาบน้ำก็ตามเออดิฉันรู้สึกแห้งผิวแห้งมากนะคะทำให้คันแน่นอนค่ะผิวแห้งก็ทำให้ระคายเคืองแล้วก็คันในที่สุดนะคะ อยากให้ช่วยแนะนำสบู่ที่ทำความสะอาดผิวที่เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวต้องเลือกใช้สบู่ที่บำรุงผิวโดยมีพื้นฐานจากไพลขมิ้นจมูกข้าวสาลีนะคะน้ำผึ้งนมสดอย่างนี้เป็นต้น หรือ ถ้าเป็นตัวท็อปที่อยากจะบำรุงถึงผิวนะคะโดยเฉพาะผิวหน้าเนี่ย ดิฉันแนะนำให้ใช้สบู่ที่ผสมเนื้อทองคำแท้บริสุทธิ์รวมไปถึง อีกตัวหนึ่งก็คือ นมผึ้งซึ่งทำให้ผิวพรรณนั้นชุ่มชื้นค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะดิฉันนำเนื้อหาสาระที่ดีเป็นประโยชน์เช่นนี้มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สองแปดแปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งสอง ถึงห้า
ไปกันหลบพ้นโลก
เฮ้ยอลิง
อะไรพี่เก๋
ลงมาก่อน
เอาเอา
เพิ่งจะเห็น
ปืนแล้วนี่
ทุเรียนมาจากไหนเนี่ย
อาลิงใช้ช่องชุลมุนสับขาหลอกซื้อมาค่ะ
ไม่ได้ทุเรียนเอาขึ้นรถไม่ได้นะ
ทำไมอะพี่เก๋เนี่ยลิงก็ห่ออะไรอย่างดีนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลิ่นมันจะไปรบกวนคนอื่นเขา
ไม่รถเมล์มันเปิดนะคะพี่เก๋ไม่ได้กินหรอกค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยพอรถเขาออกจากท่าเนี่ยนะก็จะมีผู้โดยสารคนอื่นขึ้นมาด้วยแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าใครที่เขาแพ้กลิ่นทุเรียน
พี่เก๋ทุเรียนใครจะไปแพ้กลิ่นของอร่อยนะคะไม่แพ้แน่นอน
ไม่ไม่ได้อลิงอลิงอย่าทำแบบนี้ไม่ได้มันเป็นกฎต้องห้ามเลยอาหารหรือว่าขนมอะไรที่มีกลิ่นแรงๆเนี่ยเขาไม่ให้เรานำขึ้นรถโดยสารประจำทาง
confirm ไม่แต่รถเมล์มันเปิดนะคะลมมัน flow ตลอดเวลาไม่มีใครได้กลิ่นแน่นอน
ไม่ได้ค่ะมันเป็นกฎและกติกานะคะที่พวกเราต้องปฏิบัติวันนี้อธิบายให้ผู้ชมฟังมาตั้งเยอะตั้งแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการส่งเสียงดังไปรบกวนคนอื่นนะคะหรือว่าการที่บางครั้งเราไม่ได้เอื้อเฟื้อแก่เด็กสตรีและคนชราโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษเนี่ยละเลยเรื่องนี้ไปก็ไม่ได้ไปนั่งที่ที่เขาจัดไว้ให้ภิกษุสงฆ์ก็ไม่ได้เหมือนกันและเรื่องนี้คือเรื่องที่อาหลิงกำลังจะทำแหมน่าอายจริงๆคุณผู้ชมคะมารยาทเล็กๆน้อยๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่ามองข้ามนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการที่เราแบ่งปันน้ำใจให้แก่กันถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนรู้จักกันก็ตาม
งั้นแสดงว่ามารยาทต่างๆที่เราเสนอไปวันนี้ค่ะพี่เก๋ก็ไม่ได้ใช้ได้แต่กับรถเมล์อย่างเดียวนะสิคะ
อืม อืม รถโดยสารสาธารณะอื่น ๆด้วย
อ๋อเช่นพวกรถไฟฟ้าอย่างนี้ก็ต้องก็ใช้ได้นะสิคะ
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
แต่หลิงว่ากลิ่นทุเรียนนี้ยังสู้ได้อยู่นะคะใครๆก็ชอบยิ่งคนไทยนี่โหของโปรด
อย่าไปคิดว่าเปิดหน้าต่างแล้วกลิ่นมันจะกระจายไปไม่ใช่ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะแบบ ไม่ชอบกลิ่นนี้มากๆ แล้วก็ไวต่อกลิ่นนี้เราไม่มีทางรู้นะคะ เอาเป็นว่าฝากคุณผู้ชมไว้ค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพาน้องอลิงไปนั่งทานทุเรียนให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาขึ้นรถกลับนะคะ
โอเคได้ค่ะงั้นไปทานก็ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วล่ะนะคะ
ค่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Easy Wednesday ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะงั้นไปกินก่อนไปกินบนรถไม่ได้เหรอพี่เก๋
ไปทานก่อนค่ะไม่ได้ไม่ได้ ไปนั่งทานให้เรียบร้อยก่อน
ได้ได้ได้
สนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทอง ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง สตาร์เวล
ผู้ชายอะค่ะเขานั่งแทนที่อยู่เขาก็ลุกเอาไม่โทษทีโทษทีเดี๋ยวต่อเลย
ไม่ผู้ชายพอหญิงเดินขึ้นมา มีผู้ชายลุกให้นั่ง
อ่าโอเคค่ะลืมลืมโทษทีโทษทีโทษทีค่ะเอาใหม่พูดแกล้งหลับเกินไปโทษทีโทษทีโทษที
เออ พี่เป็นคนพูด